โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาใน part ต่อมานะคะ ที่จะมาพูดถึงในเรื่องของกระบวนการรักษาสมดุลอุณหภูมิ แล้วก็ค่า pH นะคะ ทีนี้อย่างที่เรารู้กันว่าอุณหภูมิของเราอะค่ะ ก็จะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 37 องศาเซลเซียสนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่ครูบอกตั้งแต่ตอนสอนแล้วว่าหน้านี้สำคัญมากก็คือต้องไปจำมาเลย ยังไงก็ออกนะคะ ดังนั้นเราต้องไปดูมาว่าร่างกายของเราเนี่ยจะมีการปรับตัวยังไงนะคะ เมื่อมีอุณหภูมิที่สูงเกินกว่า สูงเกินกว่าปกติ หรือว่าต่ำเกินกว่าปกตินะคะ หรือว่าต่ำเกินกว่าปกติเนาะ ดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาดูในประเภทแรกก็คือสมมุติว่าตอนนี้วันนี้อากาศร้อนมากนะคะ เช่นเคยว่าสมองส่วนที่ควบคุมการรักษาสมดุลในร่างกาย ก็คือสมองส่วนไฮโปทาลามัสนะคะ เขาก็จะไปกระตุ้นให้นึกภาพนะกระบวนการเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญพลังงานนะคะ คือแค่คำว่าการเผาผลาญแล้วเรานึกภาพตามว่า ถ้าตอนนี้โอ้โหร่างกายของเราเนี่ยมันร้อนอยู่แล้วอุณหภูมิร้อนอยู่แล้วอะค่ะ แล้วถ้าเรายังมีอัตราเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญที่มากเนี่ยมันยิ่งร้อนกว่าเดิมเนาะ ดังนั้นเนี่ยร่างกายจึงปรับโดยการลดอัตราเมตาบอลิซึมค่ะ ทีนี้หลอดเลือดเนี่ยก็จะมีการขยายเนาะขยายตัวเพื่อที่จะเพิ่มการระบายความร้อน ก็จะมีการหลั่งเหงื่อ เส้นขนก็จะเอ็นราบนะคะแล้วก็จะปรับให้ร่างกายของเรามีอุณหภูมิที่ปกติ ในขณะเดียวกันนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าถ้าอุณหภูมิในร่างกายต่ำมันก็จะตรงกันข้ามเลย ก็คือกระบวนการเมตาบอลิซึมจะเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มการเผาผลาญพลังงาน เราจะได้มีความร้อนหรือว่ามีอุณหภูมิในร่างกายที่เพิ่มขึ้นนะคะ หลอดเลือดที่ตอนแรกถ้าอุณหภูมิสูงจะขยาย แต่พออุณหภูมิต่ำเขาก็จะหดตัวนะคะ เหงื่อก็จะไม่ได้มีการสร้าง แต่ก็จะมีการปรับตัวโดยการขนลุกเนาะ การกักเก็บความร้อน แล้วก็มีร่างกายที่สั่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเหมือนเดิมข้อสอบก็จะออกคล้ายๆแบบฝึกหัดที่ครูเคยพาทำมาค่ะ ว่า ถ้าร้อนถ้าหนาวอะไรเงี้ยลองไปอ่านดูว่ามันจะเกิดกระบวนการอะไรบ้างนะคะ ว่ามันจะเกิดกระบวนการอะไรบ้าง เนาะอันนี้สำคัญนะออกข้อสอบแน่นอนนะคะ ทีนี้ต่อมาเรามาดูการรักษาสมดุลค่า pH กันนะคะ อย่างที่ครูบอกว่าเวลาที่ร่างกายเราอะค่ะสร้างพลังงานเรียบร้อยและเซลล์เราทุกเซลล์เนี่ยนอกจากพลังงานอะสิ่งที่ตามมาจากการสร้างพลังงานคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ดังนั้นเนี่ยยิ่งถ้าเรามีการสร้างพลังงานเยอะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็ยิ่งเยอะค่ะ แล้วแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเขาสามารถรวมตัวกับน้ำในเลือดได้นะคะ ได้เป็นกรดคาร์บอนิก ดูแค่ชื่อนะ ชื่อก็กรดคาร์บอนิกแล้วอะค่ะ นั่นหมายความว่าเขาจะเป็นกรดทำให้เลือดของเราเป็นกรดซึ่งมันไม่ดีเนาะ สามารถทำให้เสียชีวิตได้เลยนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วกรดเนี่ยจะมีการแตกตัวเป็นไฮโดรเจนไอออนแล้วก็ไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะคะ ดังนั้นครูเน้นที่ไฮโดรเจนไอออนเลย ดังนั้นหมายความว่ายิ่งกรดคาร์บอนิกเยอะ มันก็ยิ่งแตกตัวเป็นไฮโดรเจนไอออนกับไฮโดรเจนคาร์บอเนตเยอะนะคะ ซึ่งไฮโดรเจนไอออนเนี่ยในทางเคมีก็จะแสดงความเป็นกรดนะคะ มีความเป็นกรดมากนั่นเอง ก็จะเกิดจากการแตกตัวของกรดถูกไหม ดังนั้นถ้าสมมติครูบอกว่า ในเลือดของครูเนี่ยมีไฮโดรเจนไอออนต่ำแสดงว่าเลือดของครูเนี่ยมีความเป็นกรดน้อยหรือเป็นเบสนั่นเองนะคะแต่ถ้าครูบอกว่าในเลือดของครูเนี่ยมีไฮโดรเจนไอออนที่สูงนั่นแสดงว่าเลือดของครูเนี่ยมีความเป็นกรดที่สูงนั่นเองนะคะหรือว่ามีค่า pH ต่ำเนาะอย่างที่ครูบอกว่าค่า pH นะคะถ้าต่ำกว่า7ลงไปจำให้ได้นะอันนี้ออกข้อสอบเหมือนกันนะคะถ้าต่ำกว่า7ลงไปแสดงว่าเป็นกรดนะคะแต่ถ้ามากกว่า7ก็จะเป็นเบส นะคะมากกว่า7ก็จะเป็นเบสดังนั้นเนี่ยนึกภาพตามว่า สิ่งที่ครูย้ำเสมอว่าคนที่เป็นคนควบคุมความเป็นกรดเป็นเบสของเลือดอะค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนนะคะซึ่งครูบอกแล้วว่าไฮโดรเจนไอออนได้จากไหนได้จากกรดคาร์บอนิกไง จากการสลายตัวของกรดคาร์บอนิกเอาเขียนผิดนะคะซึ่งกรดคาร์บอนิกก็ได้จากน้ำอะค่ะรวมตัวกันกับคาร์บอนไดออกไซด์นะคะซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์ได้จากไหนได้จากการเผาผลาญเพื่อสร้างพลังงานดังนั้นยิ่งมีการสร้างพลังงานเยอะเช่นเราไปวิ่งมาเราไปออกกำลังกายมาแสดงว่าคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะยิ่งเยอะถูกไหมนั่นหมายความว่าคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะรวมตัวกันกับน้ำแล้วแตกตัวเป็นไฮโดรเจนไอออนนะคะเกิดเป็นกรดนั่นเอง นะคะเกิดเป็นกรดนั่นเองโอเค อ่ะทีนี้มันจะมีโครงสร้างอยู่2ส่วนนะคะที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมปอดแล้วก็ไตนะคะดังนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ข้อสอบจะออกเช่นเดียวกันนะคะที่ครูย้ำว่าเนี่ยไอ้พวกที่ครูทำเป็นตารางอะค่ะยังไงก็ออกข้อสอบดังนั้นลองไปทำความเข้าใจทบทวนดูดีๆนะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าตอนนี้ครูมีคาร์บอนไดออกไซด์น้อยแสดงว่าค่า pH ครูจะสูงถูกไหมหรือเป็นเบสนั่นเองดังนั้นครูต้องการให้ร่างกายมีคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มเพื่อให้มันกลับมาเป็นปกตินะคะสมองเนี่ยก็จะไปสั่งให้ ปอดนะคะมีการหายใจที่ช้าลงนะคะเพราะว่าการที่เราหายใจช้าลงแสดงว่าคาร์บอนไดออกไซด์ออกน้อยไง ถูกไหมคาร์บอนไดออกไซด์ออกน้อยก็จะทำให้ pH คาร์บอนไดออกไซด์ของเราผสมกับเลือดก็เลือดเราก็จะกลับมามีค่า pH ที่ลดลงหรือว่ามีความเป็นกรดเพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าเราเพิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยโอ้โหเหนื่อยมากเลยอะคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดเยอะมากค่ะทำให้ค่า pH ของเราเนี่ยต่ำเกินกว่าปกตินะคะสังเกตดูนะเวลาเราเหนื่อยมากอันเนี้ยเดาข้อสอบได้เลยอะเราเหนื่อยๆเราจะหายใจถี่หอบมากนะคะเพราะว่ามีการ มีเลือดในกรดเนี่ยเยอะเพราะคาร์บอนไดออกไซด์เยอะนะคะสมองก็จะไปสั่งให้ปอดของเรานะคะกระดูกซี่โครงต่างๆให้เรามีอัตราการหายใจที่เร็วขึ้นเพื่อที่จะหายใจออกเยอะๆอะค่ะจะได้กำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนั่นเองนะคะโอเคไหมอันนี้ก็คือจะเป็นการรักษาสมดุลกรดเบสในกรณีที่เราอะ ใช้ปอดมันมี2อวัยวะไงมีปอดกับไตนะคะทีนี้ในส่วนของไตจะกำจัดยังไงนะคะในหน้านี้ที่ครูบอกอะค่ะว่าจริงๆเราสามารถใช้ ถ้าสมมติว่าเลือดเรามีความเป็นกรดเนาะถูกไหมมีความเป็นกรดเนี่ยเราอยากลดอะให้มันมีความเป็นปกติอะค่ะเราอาจจะทำได้2วิธีคือ1ดูดกับสารที่เป็นเบส ดูดกลับสารที่เป็นเบสจากท่อหน่วยไตนะคะ เพื่อลดความเป็นกรดในเลือด เนาะหรืออาจจะมีการหลั่งค่ะ หรือขับสารที่มันเป็นกรดนะคะอย่างเช่นไฮโดรเจนไอออนพวกนี้ออกค่ะ เข้าสู่ท่อหน่วยไตหรือท่อรวม เพื่อที่จะกำจัดความเป็นกรดออกจากเลือด เป็นได้2แบบ โอเคไหมดังนั้นอันนี้ไปดูวิธีการมานะคะว่าถ้าสมมุติว่าไฮโดรเจนไอออนในเลือดเนี่ยมีมากกว่าปกติ หรือมีน้อยกว่าปกติร่างกายของเราจะเป็นยังไง แต่ไตเนี่ยถ้ามีมากกว่าปกตินะคะ หรือว่ามีเลือดเป็นกรดเนี่ยหรือไฮโดรเจนไอออนเยอะ มันก็จะพยายามอยากกลับมาเป็นกลางเนาะหรือว่าลดความเป็นกรดอะค่ะมันก็ต้องขับความเป็นกรดออก แล้วก็ดูดความเป็นเบสเข้ามานะคะ ซึ่งดูดมาจากท่อหน่วยไต โอเคไหมคะอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นใน กลไกที่ เกี่ยวข้องกับการรักษาสมดุลอุณหภูมิ แล้วก็กรดเบสนะคะ ไปดูมาด้วยเนาะทีนี้ครูเสริมเพิ่มเติมให้นะคะ จริงๆครูพูดในห้องไปอยู่บ้าง แต่อาจจะตอนนั้นอาจจะไม่ได้ให้จดจริงจังนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของจานออกไหมอะ ในส่วนของสัตว์เลือดอุ่น สัตว์เลือดเย็นนะคะ ที่ครูบอกว่า สัตว์เลือดอุ่นจริงๆให้พาจดไปแล้วแหละ นะคะ แล้วก็สัตว์เลือดเย็น อันนี้ไปดูมานะ สัตว์เลือดอุ่นนะคะ คือสัตว์ที่อุณหภูมิคงที่ อุณหภูมิร่างกายคงที่ค่ะ ความหมายก็คือว่าต่อให้สภาพแวดล้อมจะเป็นแบบไหนนะคะ อุณหภูมิร่างกายของเขาเนี่ยจะคงที่อย่างเช่นเราเนี่ยแหละ เราก็คือเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยมีใครบ้างจะเป็นกลุ่มพวกสัตว์ปีก ไม่ว่าจะเป็นนกเป็ดไก่ แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควายแมวคนนะคะ จะเป็นสัตว์เลือดอุ่นหมดเลยนะคะ เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม นะคะ แต่สัตว์เลือดเย็นมันก็ตรงกันข้ามกันไงที่อุณหภูมิร่างกายเนี่ยไม่คงที่ค่ะ ไม่คงที่ก็เป็นคนที่เหลือเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพวกปลานะคะ สัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำพวกกบนะคะ ลายมือสวยไหมสวยมากนะคะ ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ กบแล้วก็สัตว์เลื้อยคลาน นะคะ ดังนั้นจะมีอยู่แค่2คนเองนะคะ ที่เป็นสัตว์เลือดอุ่นนั่นก็คือปีก แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเนาะโอเค ดังนั้นนี้ไปดูมาด้วยนะ อันนี้มีออกข้อสอบข้อหนึ่งนะคะ ไปจำมาว่าใครเป็นสัตว์เลือดอุ่นสัตว์เลือดเย็น แล้ว2คนนี้ต่างกันยังไง โอเคปะข้อสอบอาจจะไม่ได้บอกมาตรงๆว่าสัตว์เลือดอุ่นว่าเป็นสัตว์เลือดอุ่นเลยอาจจะถามมาอ้อมๆนะอันนี้ต้องรู้เอง นะคะ ต้องรู้เองเนาะโอเคอ่ะทีนี้อันนี้จะจบใน part ของการรักษาดุลยภาพนะคะ ของน้ำแร่ธาตุเนาะรวมไปถึงรักษาดุลยภาพกรดเบสนะคะ ทีนี้ในส่วนถัดไปเราก็จะพูดในส่วนสุดท้ายที่เราเพิ่งจะเรียนกันไปนะคะ ก็คือในเรื่องของระบบ ภูมิคุ้มกันนั่นเองเนาะคือถ้าเรามานั่งติวใหม่ทั้งหมดเนี่ยครูก็คิดว่าเวลาน่าจะไม่พอดังนั้นครูก็น่าจะพูดถึงแค่ประเด็นที่สำคัญสำคัญนะคะ เพราะว่าอันนี้ครูก็สอนไปหลายรอบแล้วนะคะแล้วก็หลาย ๆ ห้อง บางห้องเนี่ยก็มีเวลาติวเยอะนะคะ ดังนั้น ครูจะพยายามติวข้อสอบให้ก่อนอยู่แล้วนะคะ ข้อสอบก็จะออกคล้ายๆ กับตัวอย่างข้อสอบที่ได้ออกเลยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูใน part ถัดไปกัน ในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในส่วนสุดท้ายค่ะ โอเค